สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ราคาที่เปิดตลาดมาแล้ว อย่างในตอนนี้ ไม่ได้เคลื่อนที่เยอะนะในวันนี้โอ้วันนี้ง่ายมากไอ้แบบอย่างเงี้ยแหละ ที่จะทำให้เล่นยากนะครับ ตกลงขึ้นได้ไหมมาดูปัจจัยพื้นฐานทาง Fundamental กันก่อน คืนนี้มีประกาศตัวเลขวันพฤหัสนะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ Philly Fed ของฟิลาเดลเฟียนะครับ Manufacturing Index ตัวดัชนี แนวโน้มนะครับ ธุรกิจเนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 50.2 นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับที่ 40.8 แบบนี้ก็คาดการณ์บวกทอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของ Job Rate หรือ Unemployment Claim เนี่ย ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน หมายถึงคนที่เขาตกงานนะครับพี่ เขาจะมาขอใช้สิทธิ์เนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 473,000 รายใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาคาดการณ์ว่าจะมาขอใช้สิทธิ์ลดลง แสดงว่าคนตกงานเนี่ยลดลง ถ้าลดลงอย่างนี้ก็คาดการณ์ มันดีไง อย่างเงี้ยก็จะลบต่อทอง ในส่วนของตอน3ทุ่ม CB ในตัวของ Conference Board นะครับ Leading Index เนี่ย ตัวนี้เป็นดัชนีชี้นำนะครับ ก็ คาดการณ์เท่ากับตัวเลขเดิมคือ 1.3% ก็คาดการณ์เท่าเดิมก็ไม่มีอะไร นะครับ ก็คืนนี้ก็แสดงว่าช่วงทุ่มครึ่งน่าจะผันผวนคราวนี้มาดู กองทุน SPDR นะครับ เมื่อคืน ทำอะไรเนี่ย ขายออกติดลบ 4.66 ตันนะครับ คงทองที่ระดับ 1,031.27 ตันนะครับ อันนี้ก็ทำมาให้ดู อันนี้ก็จะพูดแบบคร่าวๆนะ มกราเนี่ยเขาขายออกไป 10.6 ตัน กุมภาก็ขายออก 66.6 ตันอย่างเงี้ย มีนาก็ขายออก 56 ตัน เมษาขายออก 20 ตัน พระเจ้าช่วย พฤษภาเดือนนี้ ภาพรวมของเดือนนี้ก็มีการซื้อเข้ามาทั้งหมด 14.23 ตันนะครับ แต่ว่าภาพรวมตั้งแต่ต้นปีนะ มกราจนถึงพฤษภาเนี่ย ขายออกรวม 139.47 ตันนะครับ ก็ภาพรวมคือขายอะพูดง่ายๆ เมื่อคืนนะครับ วันพุธนะครับ มีตัวเลขตัวเดียวคือ crude oil นะครับ สต็อกน้ำมันนะครับ crude oil inventory ตัวนี้ตัวเลขเดิมอยู่ที่ติดลบ 0.4 million นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นที่ 1.5 million แต่ออกมาจริงเนี่ย น้อยกว่าที่คาดการณ์ออกมาที่ 1.3 million อย่างเงี้ยก็บวกต่อทอง โห เมื่อคืนสะบัดซะนะครับ กระจุยเลย แต่สิ่งที่จะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้คือ FOMC Meeting Minute เป็น รายงานวาระการประชุมครั้งที่แล้ว ก็สรุปให้ฟังดีกว่า มีไม่เยอะ ก็เมื่อคืนเนี่ยเขาก็เปิดเผยรายงานการประชุมนะครับพี่ของเฟดในวันที่ 27-28 เมษายนเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งเขาบ่งชี้ว่ากรรมการเฟดนะส่วนหนึ่งคือส่วนน้อยนะ คือส่วนหนึ่งนะ ได้มีการเสนอให้เปิดอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการปรับลดวงเงิน QE นะครับ ในการอัดฉีดเงินเนี่ย เพราะว่าเขามองว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวเร็วนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดลดลงอะไรเงี้ยครับ ก็ประชาชนมีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเนี่ย เอ๊ะ อย่างนี้การจ้างงานน่าจะดีไง นี่เป็นข้อเสนอของคนส่วนน้อยนะครับ สรุปเมื่อคืนนี้เฟดเนี่ยคือสมาชิกส่วนใหญ่ยังเห็นตรงกันว่าเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังอยู่ห่างไกลจากเป้าหมายที่เฟดเขาวางหมากเอาไว้นะครับ ก็เรื่องอะไรอ่ะเฟดก็มีมติคงดอกเบี้ยคง QE มันเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้แล้วก็ที่เขาอ่ะอยากรู้คือการแถลงคุณเจโรมเมื่อคืนนะครับว่าพอจบ รายงานวาระการประชุมเนี่ยเรียบร้อยคุณเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็ เขาก็พูดในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะซึ่งเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่มีสัญญาณเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงความก้าวหน้าเนี่ยในตอนนี้เป็นมาตรฐานที่เฟดเขากำหนดไว้ก่อนที่จะตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นจบข่าวหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนคือ เนี่ยพี่ดาวโจนส์ S&P NASDAQ เนี่ยร่วงเละนะครับทุกอย่างลงหมดแต่น้อยไง ที่ลงหนักๆเมื่อคืนเนี่ยคือสิ่งที่ก็อยากจะเรียนคือ flow ไหลออกถูกไหม ไหลออกไปไหน บิตคอยน์เมื่อคืนพี่ๆเห็นใช่ไหมครับโอ้โหลงยับเลยนะ ร่วงหมดเงินก็ไหลเข้าแต่ประเด็นคือเขาออกเนี่ยหล่นมา test รับสำคัญเนี่ย เปิบดีกลับนะบิตคอยน์บอกก่อนนะครับ เล่นนี้ต้อง ติดตามนะครับ ก็เนี่ย flow ไหลออกก็ไปเข้า safe haven ทองอย่างเงี้ยพันธบัตรเนี่ยมาดูเนี่ย ภาพนี้จะเป็น พันธบัตรสหรัฐอายุ10 ปีนะพี่เห็นไหมเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นนะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย indicator ปรับตัวขึ้น แนวต้านอยู่เนี่ยวัด100 0ขึ้นน้อยฉะนั้นแนวต้าน 100.55 ระวังถ้าฝ่าไม่ได้ให้ระวังการทุบ แค่นั้น เนี่ยแท่งล่าสุดก็แดงนะเนี่ย นะครับ แล้ว เงินไหลเข้าตรงนี้เหมือนกันแล้วเขาพักตัวออกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน้องก๊อฟเนี่ยก็ indicator ปรับตัวขึ้นเนี่ยแสดงว่าทองมีโอกาส แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ Treasury yield 100อยู่ข้างบน0ข้างล่างฟาดเปี้ยงเข้าไป test 78.6 เห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 1.63 นี่เนี่ยปรับตัวขึ้นนะเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยพอตี trend line เนี่ยลากจุดสูงเห็นไหมครับ เขาเบรกเนี่ยจุดต่ำยกเนี่ยโมเมนตัมมันยกขึ้นอ่ะ break trend อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ดีนะไม่ดีกับทองนะจริงๆนะ ชุดเนี้ย คือ Treasury yield ปรับตัวขึ้นอ่ะก็แสดงว่าจริงๆในส่วนของบอนด์ถูกขายถูกไหมครับ แล้วทำไมทองปรับตัวขึ้นด้วยอันนี้ไม่รู้ ว่าในทางเทคนิคคือตอนนี้มันไม่ได้แค่ ข่าวสารอย่างเดียวนะครับเราคุยกันมาตลอดอยู่แล้วนี่เวลาทองขึ้นนะหลังจากนี้นะมันจะมีข่าวบวกเยอะแยะเลยนะครับเพื่อจะให้เราซื้อตาม อย่าติดนะ อันนี้ไม่รู้ชอบซื้อก็ ก็ปิดทำกำไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ dollar index เนี่ยแหละตัวดีเลย100อยู่ข้างล่างศูนย์ข้างบนฟาดลงมาพัวรับไม่หลุดไม่หลุดที่ก็วงมาให้เป็นแฟลต เด้งเด้งหรือไม่เด้งไม่รู้ถ้าหลุดก็ลงต่อเป็น irregular แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดมันเป็นแฟลตไงเนี่ยเด้งพัวขึ้นมา ไม่สามารถยืนได้อะเนี่ยเกิน 90.11 ขึ้นมาพี่เห็นไหม บริเวณแนว 88.6% เนี่ย แล้วก็พักเนี่ยตอนที่เขาขึ้นเนี่ยส่งผลลบทองมันถึงได้วิ่งลงแบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอ่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราว่ากันว่าเขาไป test อะไรนะครับ indicator เขาต่ำมากเลยมันเกิดได้ทุกอย่างเลยนะพี่ คือเขาจะดันจากข้างล่างขึ้นมาก็ได้นะครับหรือเขาจะทรงอยู่แบบนี้ก็ไถเนี่ยแบบไถ ได้หมด อยู่ที่แท่งเทียนเนี่ยไปทางไหนล่ะถ้าลงมาแบบนี้โอกาสบวกต่อทองก็มี นะครับแต่ถ้ายืนได้ปุ๊บลบเลยนะคราวนี้มาต่อ ค่าเงินบาท ตอนนี้อยู่ที่ 31.36 นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ตลาดฟิวเจอร์บ่ายจะเปิดแล้วนะตอนนี้2 โมงแล้วเนี่ย100นะครับขึ้นไป0พัก 31.17 เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็แนวรับ 31.36 อ๋อพอดีเลยเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่หลุดแล้วน้องก็โอ้ indicator ปรับตัวลงนี่ ก็ต้องดูอ่ะอันนี้แสดงว่าสำคัญนะเนี่ยถ้าบาทแข็งแบบนี้เนี่ยราคาทองเนี่ย มีโอกาสพักนะพี่ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับก็ถ้าบาทแข็งนะมันก็ไม่ดีเราทองคำแท่งอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่า test ลงมาข้างล่างแล้วงัดกลับไหมถ้างัดกลับก็บวก แต่ตอนนี้ เขาหลุดอ่ะให้ระวังการพักของราคาทองคำแท่งไว้ด้วย คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งชุดนี้วัดแบบง่ายๆ100ข้างบนใช่ไหมตีเป็น trend line จุดสูงเนี่ยลากมาพี่รู้ไหมว่าจุดสูงที่ก๊อฟให้พี่ๆเนี่ยคือ 30,570 กว่าบาทนะนี่คือสูงสุดของปีที่แล้วนะครับ สิงหามั้งครับ 30,000 กว่าเนี่ย ก็ลากมาจุดสูงถัดมาเห็นไหมครับเขา break trend เนี่ยเขาขึ้นนะเขาเบรกมันก็ต้อง uptrend ขึ้นไปต่อ อยู่ที่วิธีการวัดต่อไปและชุดนี้ก็เป็น pattern นะครับก็ขึ้นจะวัด Elliott ก็ได้เอาที่คนชอบนะครับอันนี้ก็จะวัดให้ดูแบบง่ายๆคนที่ ไม่ได้เจาะลึกมากจะได้เข้าใจได้ด้วยนะครับ100ข้างบนศูนย์ข้างล่างฟึบขึ้นมาแนวต้าน 61.8% แนวต้านอยู่ที่ 28,000 ถ้วนแถวนี้ แถวนี้ครับนี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้เนี่ยเพราะชนเยอะไงเป็นแนวต้านแรกต้านถัดมา 28,190 บริเวณฟิโบนัชชี 61.8% ฝ่าไหมเมื่อคืนก็เกินแล้วนะ 28,000 ก็ทิ้งเลย นะครับตอนนี้อยู่ 27,820 ก็ต้องดูว่า ยืนได้ไหม แนวรับให้ไว้ 27,720 ครับ ต้องไปดูช่วงเย็นๆอ่ะ 6 โมงอะไรเงี้ยพี่ 5-6 โมงไม่รู้อ่ะ ก็แถวเนี้ย ก็ระวัง เพราะอันเนี้ยก็พี่ดูนะ เดี๋ยวก็พูดนี้เสร็จก่อน แนวรับถัดมา 27,450 พี่ดูนะ indicator ปรับตัวขึ้นเห็นไหมจุดต่ำยกขึ้น มันร้อยนะ มันจะฝ่าขึ้นไปไหมแต่เขายังไม่ตัดไง ฉะนั้นโอกาสที่เขาจะขึ้นยังมี แต่เรื่องพักตัวมันต้องมีอยู่แล้ว พี่ดูนะ แท่งเทียนใหญ่ใหญ่ใหญ่เนี่ยใหญ่มากเห็นไหม แต่เวลาที่เขาจะ เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย สิ่งที่มันจะเหมือนกันคือแท่งเทียนมันจะเริ่มสั้น พี่เห็นไหม เนี่ย เวลาจะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย เห็นไหมขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยแท่งเริ่มสั้นเนี่ย อันตรายแล้ว เนี่ย แท่งใหญ่ๆเนี่ย แท่งเริ่มสั้นปุ๊บทิ้งเลย เนี่ย แท่งใหญ่ๆแท่งเริ่มสั้นทิ้งเลย อันนี้มันเป็นเรื่องพฤติกรรมอ่ะ เนี่ย แท่งใหญ่ๆพี่เห็นไหมแต่ว่าแต่อันนี้ไม่รอดเลยนะ แท่งเดียวเนี่ย นะครับ ตลาดเป็นแบบนี้กลับมาร้านทอง ทองคำ 94% พี่ๆกลุ่มที่เทรดทองคำเป็นกิโลนะครับพี่ให้แนวต้านสำคัญไว้ที่ 29,080 บาทนะครับ ต้านถัดมา 29,204 บาท โอ้โห น้องก๊อฟ 29,000 พี่จะเห็นนี่ครับเมื่อคืนเจอไปแล้วนี่ 29,000 49 แนวรับนะครับให้ไว้ 28,171 บาท แนวรับ ก็ต้องไปดูช่วงเย็นๆอ่ะ ตอนนี้มันยังไม่เจอง่ายหรอกครับ มัน 27,800 อ่ะ เนี่ย ก็ดูเนี่ย อันนี้แนวรับนะครับ 49 แนวรับถัดมาคือ 28,438 บาท นะครับ แนวรับ ใช่ไหม เดี๋ยวคำนวณให้เลย 2 7 4 28,438 บาท แล้ว แนวรับแรกล่ะ 28,717 บาท ก็ว่าแล้วก็เขียนผิด มันจะไม่ควรเป็น 28,171 บาทแน่ 28,717 บาทครับอันนี้ก็คิดให้ดูเลย นี่คือแนวรับแรก ก็ว่าเลขแปลกๆ ระวังนะครับ ตัวนี้คราวนี้มาดูต่อ GOM นะครับ ภาพนี้ 100 ข้างบน 0 ข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,878 บาท ก็ต้องมาดูว่า ราคาเนี่ย ในช่วงฟิวเจอร์เปิดตอนบ่ายเป็นยังไงมาดูนะ แนวรับ 1,862 นะครับ โอ้แนวรับนี่แข็งนี่ไม่น่าละฝ่าขึ้นมามันถึงขึ้นแรงเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวรับ 61.8 นะครับ 1,862 ครับ แนวรับ อ๋ออันนี้เป็นแนวรับแข็งๆนะครับแนวรับแรกให้ไว้ 1,876 นี่แถวนี้นี่ชนแถวนี้นี่ยอดนี้ยอดนี้ แนวรับถัดมา 1,862 คือแถวนี้ครับพอเขาชนไงพี่มันเลยกลายเป็นแนวรับเพราะตอนนี้ราคามันสูงกว่าถูกไหม แนวรับถัดมา 1,845 ตรงนี้นะครับนี่เนี่ยชนเพียบเลย สำคัญแนวต้านนะครับ 1,888 นะ10 เหรียญนะพูดง่ายๆไฮเมื่อคืนนะครับ เนี่ยแถวเนี้ย ต้านถัดไป 1,898 ครับ จะเป็นชุดเนี่ย ยอดของเลขนี้พี่เห็นไหมเนี่ยไฮเดิมกับจุดต่ำก่อนพักตัว และเป้าการขึ้นถัดไป 1,911 เหรียญบริเวณฟิโบนัชชี 78.6% ครับโอ้ indicator ปรับตัวขึ้นแต่มันขึ้นใกล้ high อ่ะยังไงต้องระวังไว้หน่อยครับคือมันขึ้นได้อ่ะแต่ถ้าลงเนี่ยโอ้โหมันหนักนะต้องระวังนะ คราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future Series M นะครับ ตอนนี้ 28,060 ให้ความสำคัญกับแนวรับ 27,930 ครับ รับถัดไป 27,540 ครับ และ 27,200 โอ้โห ตรงนี้มันเป็นรับสำคัญเนี่ย930 แนวต้าน 28,060 นะครับ แถวนี้ และ 28,240 คือเราจะเจอเนี่ย60 คือแถวบริเวณไส้เทียนนะพี่ 28,210 คือปลายไส้นี้เลย นี่คือแนวต้านนะครับ เมื่อคืน และ 28,360 นี่บริเวณนี้ สูงอ่ะพี่ดูเด็อย่าเทนะ เนี่ยใกล้ร้อยเนี่ยหนักนะบอกเลย คราวนี้อันสุดท้าย Gold Spot ในชุดนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ 1,874 เหรียญ ก็งอกแงกอยู่แถวนี้ 74 70 ไม่เยอะ เนี่ยตั้งแต่เที่ยงไปเที่ยงบ่ายๆเนี่ยไม่เยอะหรอก ต้องไปดูเย็นๆนะ แนวต้านให้ไว้ 1,876 เหรียญบริเวณฟิโบนัชชี 70.7 เนี่ยลากร้อยลงมาศูนย์ปุ๊บเนี่ยพี่เห็นไหม ต้านถัดมา 1,899 และ 1,907 เหรียญนะครับ แถวนี้ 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 นี่แถวนี้ แถวนี้ คราวนี้มาดูในส่วนของ แนวรับ อ้อก่อนไปรับอยากให้เห็นนี้ก่อนพี่เห็นไหมนี่ว่าแท่งมันใหญ่เห็นไหมครับ แต่พอแท่งใหญ่ๆเสร็จปุ๊บเนี่ย ไส้เทียนเนี่ยยาวหมดเลยแล้วตัว real body เนี่ยตัวแท่งเทียนมันสั้นแบบเนี้ย โอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มไม่ใช่ไม่มีมีนะก็ดู indicator เดี๋ยวโหฟาสลอยเลย มันสูงมากไงระวังไว้ด้วยนะครับแนวรับแรก 1,863 เหรียญนะครับ แถวนี้ นี่แถวนี้แถวนี้ รับแรกถ้าดูในราย4ชั่วโมงจะเห็นชัดเลย เป๊ะรับถัดมา 1,851 เนี่ยโอ้โหฟิโบนัชชีเท่าไหร่ 61.8 เมื่อวาน test 51 เนี่ยแบบนี้พี่เนี่ยมันชนเป๊ะแล้วมันเด้งอ่ะเพราะแบบนี้นะครับรับถัดมาถ้าเกิดหลุดแล้วน้องก๊อฟนู่นเลย 1,830 โซนเนี่ยยื้อๆเนี่ยยื้อๆเนี่ยเต็มเลย นั่นคือ 1,830 indicator สูงมากจบหมดแล้ววันนี้รอดูกลางคืนนะครับ ระวังนะค่าเงินบาทมันแข็ง ก็ที่จะเรียนพี่ๆวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ขอจบ เรื่องเล่าแต่เพียงเท่านี้ ถือว่าก๊อปมาเล่าให้พี่ๆฟัง ขอให้โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ